สวัสดีครับผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์ครับวันนี้ก็จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับสายฉีดยานะครับวันนี้ก็จะมาลองสายฉีดยากันนะครับ ต่อเข้าปั๊มเลยนะครับสายสายเบาหวิวนะครับสายเบาหวิวนี้นะครับปกติแล้วนะครับ เราต้องใช้สายแบบนี้สายอย่างนี้ครับตัวผู้ตัวเมียแล้วก็ลากสายนะครับแบบนี้ครับ แต่วันนี้นะครับ เราจะเอาสายนี้นะครับ สายนี้ครับสองร้อยกว่าเมตรนะครับเราต่อสำเร็จรูปแล้วนะครับนี่สำเร็จรูปแล้วนะครับ สายนี้ครับมีน้ำหนักเบานะครับน้ำหนักเบาหวิวมากนะครับแล้วก็ถ้าเรามาใช้สายนี้ครับน้ำหนักเกือบยี่สิบกิโลนะครับร้อยเมตรนะครับแต่อันนี้นิดเดียวนะครับร้อยเมตรครับเราไปถึงต่อเข้าปั๊มแบบนี้เลยนะครับต่อแบบอันนี้เลยนะครับ เราไม่ต้องใช้สายยานพลาสติกนะครับ สายนี้นะครับทนทานนะครับ ผมใช้มาสิบสี่ปีเส้นหนึ่งนะครับ อย่าให้ตากแดดนะครับอย่าให้โดนไฟโดนความร้อนนะครับใช้และเก็บที่ร่มนะครับโดนมีดนะครับอย่าให้พับนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขโมยเพราะมีการหายมาแล้วนะครับเบาเพราะเบาใครเห็นก็อยากได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งสายนี้ครับ ท่านฉีดร้อยเมตรสองร้อยเมตรท่านดึงไปให้สุดเลยนะครับดึงไปให้สุดเลยแล้วก็ฉีดถอยหลังสายนี้มันจะม้วน เป็นสปริงเป็นสปริงกลับมามาเองนะครับกลับมาหามาหาม้วนเองอย่างนี้นะครับมันจะม้วนมาเอง ครับแต่มีข้อแม้ว่าท่านจะต้อง ดึงไปให้สุดก่อนนะก็นะครับให้ไกลก่อนให้สุดสายแล้วก็ฉีดถอยหลังสายนี้จะม้วนเองเลยครับมันจะไล่มาเรื่อยๆนะครับ
อันนี้ไม่ทราบว่าสายที่ผู้ใหญ่ทำนี่จดลิขสิทธิ์หรือยังครับ
อ๋อจอดเหล็กกสิทธิ์แล้วครับท่านครับครับอันนี้สายเรา จ้ำออกมาจากตรงนี้เลยนะครับออกมาจากตรงนี้เลยนะครับนะแล้วก็ตั้งลมที่ห้าสิบปอนด์นะครับสายนี้เราใช้สายใช้แทน สายพลาสติกนะครับสายแทนพลาสติกนะครับ แล้วก็หนึ่งร้อยเมตรนะครับ อ่าหนึ่งร้อยเมตร นู่นครับสายเป็นนู้นนะครับ อ่า ยาวเป็นนู้นแล้วเราก็ลากมาตรงนี้นะครับเห็นนะครับ ดูครับความแรง ครับ นะครับดูยาแรงมากนะครับอยู่ที่ห้าสิบห้าสิบปอนด์นะฮะ ท่านดูครับ อ่าฟังเสียงครับฟังเสียงนะครับว่าแรงไม่แรงนะครับ ถ้าอยากให้ หัวนี้นะครับบานกว่านี้ครับใช้หัวสั้นอันนี้ใช้ผมใช้หัวจรวดนะครับเพราะว่าต้นทุเรียนสูงยี่สิบเมตรยี่สิบกว่าเมตรครับผมใช้หัวจรวดนะครับ ดูครับ นะครับไม่ใช้หัวจรวดนะครับเพราะทุเรียนต้นสูงนะครับ นะครับอันนี้ นะครับว่าใช้ได้จริงนะครับใช้ได้จริงอย่าแรงมากนะครับเราใช้ สายเบาหวิวนะครับแทนสายฉีดยานะครับแต่มีข้อแม้ว่าอย่าดึงให้ ให้หักนะครับอย่าให้ขดอย่าให้หักนะครับเพราะว่าถ้ามีตำหนิเดี๋ยวจะระเบิดได้นะครับ นะครับดูต้นต้นสูงนะครับต้นสูงมากฮะ ถึงยอดสบายนะครับ คือต้องพิสูจน์นะครับว่ามันใช้ได้จริงหรือไม่นะครับ อันนี้ไม้สั้นนะครับเรามีไม้ยาวเรามีทั้งไม้อันสั้นตอนนี้เราลองเราลองใช้ไม้สั้นไม้อันนี้ใช้สำหรับว่าฉีดลูกฉีดดอกนะครับ จะไม่ใช้ไม้ที่ว่า ฉีด ใบนะครับเพราะว่าการฉีดใบเนี่ยไม้จะยาวกว่าครับ นอกทรงพุ่มนะครับ นะครับพิสูจน์ให้ดูนะครับน้องโต้นะครับอ่าน้องโต้ นะครับ อย่าแรงมากครับดูนะครับ นี่ครับ ลมห้าสิบปอนด์นะครับลมห้าสิบปอนด์ถ้าดูความแรง นะครับใช้หัวยาวนะครับ หัวจรวด น้องโต้คนฉีดนะครับร้อยเมตรนะครับสายร้อยเมตรนะครับ เอาขึ้นบนท่านดู นะครับว่า เห็นไหมครับ เราไม่กลัวความสูงนะครับเราไม่กลัวความสูงเห็นไหมครับ นี่ลมห้าสิบปอนด์นะครับลมห้าสิบปอนด์ นะครับถ้าดูนะครับว่า แรงจริงหรือไม่นะครับอ่าอันนี้เราต้องพิสูจน์ครับทำงานทุกอย่างเราต้องมีการพิสูจน์ว่าใช้สายเบาหวิวแทน สายพลาสติกนี่ครับใช้ได้จริงนะครับ เห็นไหมครับสูงก็สบายนะครับ นะครับ ปัญหานะครับสายนี้นะครับผมพูดไปแล้วเบื้องต้นนะครับเอานะครับโอเคนะครับ สรุปว่าใช้ได้ใช้แทน สายพลาสติก นะครับสายเบาหวิวนี่ใช้แทนสายพลาสติกได้เลยนะครับเพราะว่า เบากว่าครับเก็บง่ายนะครับ อันนี้อันนี้เป็นไม้ฉีดเป็นไม้ฉีดลูกนะครับฉีดลูกฉีดดอก อาจจะไม่ถึงยอดก็ได้นะ อาจจะไม่ถึงยอดก็ได้ครับ เพราะว่าไม้ไม้ฉีดลูกฉีดดอกอ่าฉีดใบมีคนละอันกันครับ สบายครับสบายสายเบา นะครับ ครับโอเคนะครับสรุปว่าใช้ได้นะครับเห็นไหมครับ ใช้ได้นะครับ ทั้งไม่ต้องใช้สายพลาสติกนะครับ ฟังเสียงดูก็รู้ อันนี้สายออกจากปั๊มนะครับ ต่อตรงเลยฮะ กับสายมันจะขดม้วนอย่างนี้ครับ นะครับ เนี่ยกลับมาเองครับ ก็ สรุปว่า ใช้ได้ผลนะครับปกติ นี่อีกแปลงหนึ่งครับที่มา พิสูจน์นะครับ เวลาสายเนี่ยมันจะกลับมาอย่างนี้ครับเห็นไหมมันจะม้วนกลับมาโดยอัตโนมัติ